โยซาสวัสดีวัยรุ่นอเมริกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวใจทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้เราอยู่กันในเกม DanMachi นะท่านผู้ชมนะฮะเกมนี้จะเป็นเกมแบบว่าเอ่อมาจากอนิเมะเรื่องดังเรื่องผิดไหมที่จะพบรักใน dungeon นะก็ดูก็หล่อก็ตรึงนะเกมนี้ครับจะเป็นเกมแบบว่าแนวต่อสู้นะท่านผู้ชมนะต่อสู้นะครับสนุกนะเกมนี้ผมบอกเลยโอ้แม่งอัพอีกแล้ว <laughs> อัปเดตตลอดเลย มาดิมาดิคนดูนะฮะท่านผู้ชมนะมันก็จะเป็นเกมแบบว่าแนวต่อสู้นะท่านผู้ชมนะต่อสู้แบบผ่านด่านมีเล่นแบบ arena อะไรพวกนี้ด้วยนะนี่ arena ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนี่ระบบ rank ระบบ battle อะไรอย่างงี้นะท่านผู้ชมนะนี่เดี๋ยวผมจะไปลองเล่นให้ดูนะท่านผู้ชมนะแต่ผมลองในส่วนของโหมด rank battle อย่างเงี้ยโอ้ rank battle มันเป็นผมจำได้ว่ามันเป็นอันนี้นี่ว่าลืมไป นี่นี่ต้องมาเล่นแบบอ่า magic แบบนี้นะฮะท่านผู้ชมนะนี่จะจัดตัวทีมลงไปต่อสู้ได้นะหรือจะเล่นแบบเนื้อเรื่องก็ได้นะท่านผู้ชมแต่ผมจะเล่นแบบ quest เนื้อเรื่องให้ดูนะฮะท่านผู้ชมนะมีระบบสุ่มกาชาด้วยนะครับอืมนี่คนรอก็ตรึงอย่างคนดูระบบสุ่มกาชานะฮะมีตัวละครให้เราอัพกงอัพเกรดด้วยไปลุยเลยเรา
これミーシャが探してた書類だ。
นี่ score attack มีเทนนุ่ง training มีอีเวนต์อะไรต่างๆด้วยนะฮะเดี๋ยวไปเล่นในส่วนของเฮ้ย training ผมยังไม่เคยเล่นว่ะไออีเวนต์ยังไม่เคยเล่นว่ะเดี๋ยวไปไปนี่เราดีกว่านี่มันจะมีแบบว่า chapter ให้เล่นนะท่านผู้ชมนะนี่ normal เนาะเราเล่นถึงไหนแล้ววะถึงตรงนี้นะ ไปโอเค let's go เฮ้ยเราจัดตรงจัดตัวมาแล้วนะท่านผู้ชมนะนี่เห็นไหมมีจัดตัวนะครับตัวตัวตัวแรกนี่ก็จะเป็นตัวหลักเรานะนี่ตัวหลักเราแล้วก็ตัวหลักเราเราก็จะมีตัวเสริมนะท่านผู้ชมนะอืมไปโอเค let's go damage เรายังนำอยู่นี่มา ไม่เคยกลัวครับไม่เคยคัดจัดให้ตลอดคนดู นี่ มาดิ พี่เสือ นี่เป็นไงล่ะ ลง skill เสริมก่อนเลยครับคนดู เอาดิเอาดิ จริงๆเราร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลยมันเสริมได้ด้วยนะท่านผู้ชมนะ เกมนี้จะมีระบบอ่าบอทให้ด้วยนะครับเราจะเราจะใช้บอทเล่นก็ได้หรือว่าเราจะเล่นเสริมบอทก็ได้นะฮะอันนี้แล้วแต่นะแล้วแต่สะดวกนะครับ แล้วแต่คัดแล้วแล้วแต่อยากจะคัด เอาว่าเอาว่า เอาพี่ไม่พี่ไม่สู้ล่ะ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อโอเคกดตรงนี้จะเป็น auto นะท่านผู้ชมนะ
冷静になるのよ。
นี่เอาดิ เอาดิ skill เสริมสักหน่อยสวย เราสามารถเรียกตัวอื่นลงมาได้นะท่านผู้ชมนะนี่ผมจะเรียกตัวตัวเสริมลงมานะท่านผู้ชมนะ นี่นี่เอาอีกตัวหนึ่งลงมาก็ได้ สวยสวย ulti เลยครับดิกกระปุก โคตรึง มาว่ามาว่าด่านไหนไปตรงไหนต่อ อ้าวไม่ใช่เออถูกแล้วถูกแล้ว
援護します。
นี่เรียกเสริมมานะครับตัวเสริมสวย แทง นี่เป็นไงล่ะ อันนี้โหดอยู่นะแต่สู้พระเอกพระเอกเรา damage เราเยอะกว่า skill ไปเลยนี่ นี่ skill เสริมลงมาครับ สวย ฮิวเลยฮะ บึ้มบึ้มครือครือ
もらった。
แทง หัวจะจาดหัวจะจาดคนดูเอาดิเอาดินี่ดิมาเนี่ยมาตัว มาดามาดา เออ auto หน่อยละกันคนดู
当てる。
เอาตัวนี้ลงมาดีกว่าตัวดิกกระโปงลงมานะคนดูนะ
援護します。
กิวไปครับ เออ เอาวะแทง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  อุ้ยมันจะ skill นี่ดิเฮ้ยไม่แทงไม่เข้าวะ เนี่ยแทงไม่เข้าโอ้ยเกมแม่งติด bug เปล่าวะเนี่ย
冷静になるのよ。
ปอง เออ นึกว่าเกมติด bug ห่าเอ้ย <laughs> นึกว่าเกมจะติด bug ซะแล้ว วัดดาเฮก นี่นะฮะท่านผู้ชมนะอันนี้ก็เป็นผ่านด่านแรกนะครับท่านผู้ชม เอาว่ะเอาว่ะโคตรรอโคตรตรึง มาดิมาดิ ไม่มีใครแทนที่เธอได้เลย และจะได้เจอกันอีกสักวันอยากทำ มาด่านต่อไปฮะ อันนี้วิชนูนู นี่มันมีอนิเมะให้ดูด้วยนะระหว่างทางนะครับเนี่ยแต่ว่าเราไม่ดูนะครับ ข้ามได้ไหมเนี่ย ข้ามได้ไหม เอา skip อยู่นี่โอเค นี่ได้เพชรมานะครับ สามสิบอันนะนี่เพชรนี่คนดู มาด่านต่อไป เฮ้ยไหวไหมวะ จริงเราไปอัพตัวละครได้นะแป๊บนึงนะคนดูผมไปอัพตัวละครเพิ่มก่อน นี่ ชิงลีดแต่แป๊บนึงนะเอ่อไหนว่า auto setup เดี๋ยวย้อนลงมาก่อนครับไปอัพไปอัพตัวแป๊บ เดี๋ยวไม่ไหวนะเดี๋ยวสู้ไม่ไหว
本日も頑張りましょうね。
จำเดี๋ยวไปเชื่อดิ เอ๊ตรงนี้ไม่ค่ะเอานี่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 อัพตัวอยู่นี่ เย้อัพไอ้ไอ้น้องคนนี้ก่อนละกัน ไม่ได้
どうも。
อันไหนนี่อัพตรงไหน detail เหรอกด detail เหรอหรือยังไง อ๋อโอเคอยู่นี่อยู่นี่ skill เราเต็มแล้วนี่ว่าอย่างเงี้ย อัพดาวต่อไป เอาทูออฟเบียนเนี่ยหาไม่เจอนะ เฮ้ยไปหาในนี้ดีกว่าลงดันนะนี่นะ ไหนไปอ๋อนี่ดีกว่าผมเล่นอันนี้ก่อนแป๊บหนึ่งหาดาบของคนดู แรงสามขึ้นไป damage เรายังนำอยู่เลยครับไป let's go ลุย วู้ฮู้ โคตรหล่อโคตรตึง ไปเดี๋ยวเรา auto ไปก่อนนะฮะ
なるのよ。
มา ถึงจะจัดถึงจะจัดนี่ดิ เอาดิเอาดิสับ สับอือก็มาดิครับ นี่ดิเป็นไง skill ไปก่อน โคตรีโคตรี มาอีกแล้วเหรอไอตัวนี้นี่เป็นไงล่ะตายนะตายนะ
なるのよ。
ปอง ขุดไปก่อนสวยฟันดิ
私もベルの戦い、
เอาดิเอาดิ
見たい。
วันนี้ต้องฟันมือแล้วแหละคนดูผมว่านะ เดี๋ยวตายแล้วนี่ โอ้ อยู่ลงมาครับอืม โยนโยนเข้าไป สวย หิวให้ตัวก่อนนะครับคนดูนะ ใช้ยาก่อน ตัวลงครับตัวใหม่ลงมาก่อน เฮ้ยไอ้บอสนี่ ได้น้อง
援護します。
โยน skill ไปก่อนครับ แทง อุ้ยหลบก่อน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  Fire Bomb นี่ดิ
冷静になるのよ。
ปอง สวย
だから油断しちゃダメ。覚えてて偉いね、
เอาว่าตายไหม
ベル。
นี่เป็นไงล่ะเรียบร้อยครับ อย่าให้พี่มาลงดันนะน้องพี่โหดจะจัดเล่ๆบอกเลย very good tap screen ฮะ เฮ้ยเวลตัวเริ่มอัพแล้วนะนี่ very nice มาด่านต่อไป no voice no voice Skip ครับเอ้ย skip ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลยคลิปรัวๆ Very good อ้าว จะ tap screen ซะหน่อย อ่าต่อไปเป็นแบบ battle เหรอ เฮ้ย damage เราไหวไหมมารอบนี้ เฮ้ยยังนำอยู่ damage ยังเรายังได้อยู่ ไป Let's go いきますมาพี่สปอมซับกันมานานแล้ว
冷静になるのよ。
ตีบวกของกันนะครับ ตีบวกดาบ สวยสวย มาดิอืออือสวยครับพี่ อันนี้พี่ปรับภาพสู้เลยนะ มันมีให้เล่นทั้ง iOS แล้วก็ Android เลยนะเกมเนี่ยคนดู นี่ดิสับไปเลยครับ
私も夜の戦い、見たい。
มาเดมาเดพระเอกคนตัวเดียวก็ตึงแล้ว นี่เป็นไงเผา แล้วมีฐานโคตรดีอ่ะ นี่เนี่ยล่วง <laughs> เอาเด็กกระโปรงลงมาล่วงเลยเลย ไปเจอบอส ตีบวกดาบก่อนแป๊บ
冷静になるのよ。
ดอกละสองร้อย skill ไปหน่อยสวยโคตรตึง มาดิมาดิผมจำชื่อไม่ได้อะตัวเนี้ย พระเอกเราอะชื่ออะไรกันไม่รู้ คิริโตะหรือเปล่าไม่ใช่คิริโตะอันนี้มัน Sword Art นั่น <laughs> มัน Sword Art Online
怪我はないですか？
เย้
心配してくれてありがとう。
เฮ้ยได้ของมาแล้วว่าไว้อัพตัวนะฮะ อัพระดับตัว เย้ very good เนี่ยการ์ดนี่ไม่ drop สักทีเลยว่ะถ้าการ์ด drop จะเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะ โอเค คะแนนเรายังไหวอยู่ Auto setup อืมอืมอันนี้ยังได้อยู่ยังได้ดูคนดูไปโอเค let's go เฮ้ยมันมีให้ติ๊กอะไรเนี่ยอ๋อติ๊กเป็นมันเป็นปาร์ตี้หนึ่งปาร์ตี้สองปาร์ตี้สามนี่มานี่คะแนนเรานะคะแนนรวมเราทีมเราหมื่นสองอะได้อยู่นะครับยังไหวอยู่ จะเราได้เจอกันอีกสักวันอยากถาม ไป ได้จบ ลง skill ก่อนเลยป้องเคาะก่อน เคาะก่อนสับ
私ももっと強くなりたい。
เอาดิเอาดิอุ้ย
ベル。
มาดิมาดิ เออเออเออ เออเอาดิ สวยครับพี่ โอ้ยติดพิษด้วยทายาแป๊บ
守ってあげるよ。
ฮิวฮิว
ちょっと私もベル。
อืม สวย ดอกละร้อยสามสิบก็โหดอยู่นะคนดูแป๊บนึงผมสลับตัวก่อน ปาไปเลยครับ เคลี้ยงไปเลยดิ ไอ้นี่ก็โหดอยู่คนดู ไปไปไป
援護します。
โยนระเบิดใส่ครับ นี่เนี่ย มันไอตัวนี้มันซัมมอนได้เหรอ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไปเยอะบอมนี่เป็นไงล่ะ สวยนะ จบด่านแบบตึงๆ ดูดีได้ของอะไรมาบ้างนะฮะ yeah very good
心配してくれてありがとう。
มาว่ะมาว่ะ กดย้อนออกมาก่อนแล้วฮะ
また神様のお話に付き合わさ。
Daily Quest อ๋อ นี่มันเป็นของ quest รายวันนี่ว่า เออ เฮ้ย อันนี้น่าทำอยู่นะ
今日はエイナと
แป๊บนึงผมออกไปด
ダンジョン。
ูในส่วนของ อัพตัวละครก่อนนะฮะ
たまにはゆっくりするのもいいかな。
เนี่ยแรงโคตรโหดอยู่นะนี่ ซี อาร์ สี่ โอเค
新しい必殺。
どうも。
ตรง detail ตรงนี้
よし。
Very good อัพยังไงนี่ฮืออ๋อ นี่นี่นี่ อันนี้เป็น rank class ขั้นต่อไปนี่หาของอยู่นะครับ ผมไปหาออบเบียนแป๊บ yeah โอเคนะฮะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมอ่าดัน ดัน DanMachi Chronicle นะท่านผู้ชมนะเออจะผิดไหมที่พบรักในดันเจียนนะครับเกมนี้เป็นเกมมาจากแนวอนิเมะนะเป็นเกมแนวแอคชั่น อาร์ พี จี นะครับท่านผู้ชมนะไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับสำหรับวันนี้พี่โก้ขอตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้ามีให้เล่นทั้ง iOS Android แล้วก็ พี ซี เลยนะลิงก์อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้าเคอเตริง ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย